Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ เราจะมาสอนเพื่อนๆทำที่เก็บเครื่องประดับจากผ้ากันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้ต้าจะใช้เป็นผ้าคัตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลายจุดนะคะ ใยสังเคราะห์ กระดุมแป๊กและที่ติดกระดุมแป๊ก เข็มหมุด กรรไกร ปากกาแล้วก็ไม้บรรทัด ส่วนแพทเทิร์นเราจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแพทเทิร์นออกมานะคะ แพทเทิร์นจะเป็นกระดาษ เอ สี่ ต่อกันแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆนำไปติดเทปหรือว่าติดกาวให้เรียบร้อยก่อนตัดนะคะ จากนั้นนำทั้งสามส่วนมาตัดผ้าค่ะ ส่วนแรกจะเป็นส่วนของชิ้นงานหลักนะคะ ตาจะใช้ทั้งหมดสองผืนค่ะ จะใช้เป็นผ้าลายจุดทั้งสองผืนเลยก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นผ้าซับในก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาจะเป็นส่วนของสายคาดสำหรับเก็บแหวนด้านในนะคะ ขนาด สี่คูณยี่สิบสอง เซนจำนวนสองชิ้นค่ะ แล้วก็สำหรับที่คล้องสร้อยข้อมือแล้วก็สร้อยคอนะคะ ขนาด สี่คูณเจ็ด เซนทั้งหมด หก ชิ้นค่ะ ตัดผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากตัวที่เก็บแหวนกับที่คล้องสร้อยแล้วก็สร้อยคอนะคะ ให้นำผ้าด้านถูกนะคะ มาประกบกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยึดไว้ด้วยเข็มหมุดค่ะ เราจะนำไปเย็บให้ติดกันเลยนะคะ โดยที่เราจะเว้นช่องกลับด้านผ้าเอาไว้สำหรับส่วนล่างแบบนี้ค่ะ เราจะเย็บรอบทับแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะในส่วนของชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เราก็จะนำมาประกบกันค่ะ ใช้ด้านถูกประกบกันเหมือนเดิมนะคะ เราจะทำทั้งหมดเป็นสามชุดค่ะ แล้วก็จะยึดด้วยเข็มหมุดค่ะ จากนั้นก็นำไปเย็บให้ติดกันนะคะ โดยเราจะเว้นช่องด้านบนแล้วก็ด้านล่างเอาไว้แบบนี้ค่ะ จะนำไปเย็บแค่สองด้านแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสามชิ้นเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการกลับด้านผ้ากันค่ะ กลับด้านผ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำชิ้นงานมาประกบกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยึดด้วยเข็มหมุดค่ะ เพื่อรอนำไปเย็บนะคะ แบบนี้ค่ะ ในส่วนของชิ้นที่สำหรับ เอาไว้คล้องพวกแหวนนะคะ เราก็จะกลับด้านผ้าออกมาได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะติดกระดุมแป๊กไว้ที่ปลายชิ้นงานด้านที่เย็บปิดนะคะ ชิ้นนี้นะคะเราจะใช้ใช้ส่วนของ ตัวผู้นะคะติดลงไปค่ะ แล้วก็ เล็งไปที่จุดกึ่งกลางของตัวชิ้นงานค่ะ แล้วก็แทงเหล็กแหลมขึ้นไปแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่ฐานกิ๊บขึ้นไว้ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็นำกระดุมแป๊กตัวผู้ติดลงไปค่ะ จากนั้นก็ใช้คีมนะคะกดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะใช้ใยสังเคราะห์นะคะ ยัดเข้าไปไว้ด้านในค่ะ ตัวใยสังเคราะห์ไม่ต้องยัดให้แน่นมากก็ได้นะคะ แค่พอให้ชิ้นงานอยู่ทรงก็พอค่ะ ทำการยีใยสังเคราะห์เล็กน้อยนะคะ ให้กระจายตัวออกกันแบบนี้ค่ะ จะได้ฟูๆค่ะ แล้วก็เริ่ม ยัดใยสังเคราะห์เข้าไปไว้ด้านในเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปเย็บติดกับตัวชิ้นงานใหญ่กันค่ะ กลับมาที่ส่วนของชิ้นงานหลักนะคะ ให้เพื่อนๆนำไม้บรรทัดแล้วก็ปากกาหรือว่าดินสอเขียนผ้าขึ้นมาค่ะ วัดจากมุมที่ยาวที่สุดนะคะ ลงมาประมาณ สิบสอง เซนค่ะ ก็จะได้เป็นตรงนี้นะคะ จุดนี้จะเป็นจุดแรกที่เราจะติดที่ใส่แหวนนะคะ โดยเราจะคว่ำด้านนี้ค่ะ ใช้เป็นด้านกระดุมแป๊กนะคะ คว่ำลงค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปไว้กึ่งกลาง ของตัวชิ้นงานทั้งสองชิ้นค่ะ เราจะเว้น ให้เป็นขอบเย็บแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ดึงตัวชิ้นงานขึ้นไปหน่อยค่ะ ประมาณสองเซนให้ห่างจากขอบผ้านะคะ ถ้าส่วนของใยสังเคราะห์ล้นเกินนะคะ ก็สามารถใช้ อ่า เป็นเหล็กแหลมหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ เขี่ยออกมาได้ค่ะ ให้มันลดลงหรือว่าจะยัดกลับลงไปในชิ้นงานด้านในก็ได้ค่ะ แต่ต้องแน่ใจว่าจะไม่แน่นเกินไปนะคะ ล็อกตำแหน่งให้ชิ้นงานนะคะ อยู่กับที่โดยใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะ วัด จากตัวขอบของชิ้นงานนี้นะคะ ยาวออกมาประมาณหกเซนค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ ส่วนของที่คล้องสำหรับสร้อยคอแล้วก็สร้อยข้อมือเข้าไปไว้ด้านในค่ะ ขยับให้ห่างจากตัว ที่ล็อกแหวนเล็กน้อยก็ได้นะคะ เว้นให้ปลายของตัวชิ้นงานนะคะ โผล่ออกมาด้านนอกประมาณครึ่งเซนค่ะ แล้วก็ล็อกด้วยเข็มหมุดแบบนี้ค่ะ อีกอันนึงก็วางต่อกันได้เลยค่ะ แต่ต้องให้แน่ใจว่าจะอยู่ในระยะหกเซนนะคะ จากนั้นนะคะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ เราก็จะให้ ห่างจากจุดเดิมที่เราวัดเอาไว้ประมาณสองเซนถึงสามเซนนะคะ ที่เราเว้นห่างเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงของการพับกระเป๋าค่ะ เพื่อให้การ พับเก็บนะคะ สะดวกขึ้นแล้วก็ไม่ติดกับตัว อุปกรณ์ที่เราใส่เข้าไปด้านในค่ะ จะได้ไม่เกิดความเสียหายตอนใช้งานจริงนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จับผ้าให้เรียบตึงเลยค่ะ แล้วก็ยึดด้วยเข็มหมุดรอบชิ้นงานค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำไปเย็บทับรอบชิ้นงานค่ะ โดยที่เราจะเว้นช่องกลับด้านผ้าเอาไว้ด้านล่างนะคะ แบบนี้ค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำไปตัดบริเวณที่เป็นส่วนเกินของผ้าออกนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ส่วนบริเวณที่เป็นเส้นโค้งนะคะ ตาก็จะใช้กรรไกรในการ ตัดขีบแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ด้านมุมก็จะตัดออกให้บางลงนะคะ ได้แบบนี้เรียบร้อยเราก็จะทำการกลับด้านผ้าได้เลยค่ะ กลับด้านผ้าเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ในส่วนของช่องกลับด้านผ้าเราก็จะพับขอบผ้าเข้าด้านในค่ะ และเราก็จะยึดด้วยเข็มหมุดนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปเย็บทับค่ะ เราจะเย็บทับบริเวณรอบชิ้นงานแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของพวกสายคล้องต่างๆ ก่อนที่จะนำไปเย็บให้เพื่อนๆพับเข้ามาหาตัวชิ้นงานแบบนี้นะคะ ให้อยู่ด้านในค่ะ แล้วก็ยึดด้วยเข็มหมุดแบบนี้นะคะ เราจะเย็บทับไปบริเวณนี้ค่ะ เดี๋ยวนำไปเย็บทับให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ในส่วนของบริเวณที่เป็นช่องสำหรับสายคล้องต่างๆ ก็จะพับเข้ามาด้านในแบบนี้แล้วค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาติดกระดุมแป๊กตัวเมียด้านล่างกันค่ะ ก็จับให้ตัวชิ้นงานนะคะ ตรงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ดินสอนะคะ จุดไปที่ตรงหัวของ ตัวผู้ค่ะ เพื่อเป็น จุดสำหรับติดตั้งตัวเมียนะคะ จากนั้นก็เริ่มทำการติดกระดุมแป๊กได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะทำการพับส่วนของด้านล่างขึ้นมาค่ะ เราจะพับขึ้นมาให้ความหนาของผ้านะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า เซนค่ะ พอได้ขนาดที่ถูกต้องแล้วเราก็จะใช้เข็มหมุดยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ แล้วเราก็จะนำไปเย็บทับค่ะ เย็บให้ติดกันทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะคะ ต่อมาเราจะทำการติดกระดุมแป๊กส่วนของด้านบนค่ะ เป็นส่วนของชิ้นงานหลักนะคะ ก็เล็งไปที่กึ่งกลางของชิ้นงานแล้วก็เจาะรูลงไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะลองพับกระเป๋าเพื่อหาติดตัวเมียนะคะ พับให้สันของผ้าชิ้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับกับชิ้นงานแบบนี้เลยค่ะ พอวางให้พอดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการประกบผ้าลงมาค่ะ พอได้ขนาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ดินสอทำจุดสำหรับติดกระดุมแป๊กตัวเมียค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้น เราก็จะทำการติดกระดุมแป๊กตัวเมียเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ พอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำชิ้นงานไปเย็บให้ติดกันเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองมาใส่เครื่องประดับกันดูนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับที่เก็บเครื่องประดับแบบง่ายๆแบบนี้ค่ะ วิธีการใช้นะคะ ก็เพื่อนๆก็เปิดออกแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเห็นเป็นที่เก็บแหวนนะคะ ก็จะเป็นกระดุมแป๊กแบบนี้ค่ะ สามารถถอดแล้วก็นำแหวนมาสวมได้ค่ะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่คล้องสำหรับสร้อยคอแล้วก็สร้อยข้อมือต่างๆค่ะ สามารถนำมาคล้องตรงนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นห่วงคล้องแบบนี้ค่ะ ส่วนช่องด้านนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใส่เป็นผ้าเช็ดเครื่องประดับ หรือว่าจะเป็นเครื่องประดับอื่นๆก็ได้เหมือนกันค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ เพื่อนๆไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ และตาจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ